นี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
One, two, three.
สวัสดีครับพบเราสองคนในรายการโตโก้ต่างโต้นี้มีแต่ให้
สวัสดีค่ะ โตโกต่างโตหนีมีแต่ให้ อีระชัย
นักการนักการนักการ
อีระชัยมาแซ่นะคะอะไร
สลามะเค
สลัมเค
แปลว่าอะไรวะ
สลัมเคคือเกาหลี
ไม่รู้ วันนี้นะคะคุณผู้ชมกะดิฉันคือแม่บ้านนะคะ
กาอะไร แม่บ้านญี่ปุ่น
แม่บ้านญี่ปุ่นก็ได้กะ
แต่ถ้ากากาอย่างเงี้ยมันคือชายน้อยในพจมานแล้ว
โอ้ย
กากาโอ้ยไก่บอกกาไก่บอกกา
เฮ้ย นี่มัน ยูกิ
ยูกิ
ยูกิเป็นวันยุ
นี่ยูกิ
ยูกิ
นี่ยูกิ
กอนกิโมโนกิ
โห
คนนี้คือใครอ่ะทำไมหน้าขาวจังเลย
แต่พอปี
โอ้ย
อ่ะ
เพื่อนของยูกิไง
ปีศาจ
ปีศาจ
ว้ายปีศาจหิมะอย่างนี้เหรอ
เร็วๆมีลมลมแรงเร็วๆระวังอุ๊ย
โอเคไปด้วยไปด้วย
ระวังระวังยูกิ
ยูกิ
จะมาไล่มนต์อะไรแถวนี้หรือเปล่ายูกิ
อันนั้นตัวปลอมอ่ะยูกิปลอมหน้าขาว
ยูกิปลอมหน้าขาว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำผึ้ง
โอ้โห
ณัฐริกา
ขอติดรถมาด้วย
ล่าสุด ร้อนเนอะตอนนี้เนอะ
อืม
รถเราเย็นไหมเย็นแซ่บมั้ย
เย็นมากเลยแล้วก็เอาของเตรียมมาแจกคนด้วย
โอ้อะไรอะในกระเป๋านี่คืออะไร
เยอะแยะมากมายเลยจ้า
อะไร มีทิชชู่ไหมที่ฟัน
สเปรย์เย็น
สเปรย์เย็น
บ้านเขาเขาทำสเปรย์เย็น
อ๋อ ใช
เฮ้ยจริงดิ
สะพาน่เคยไปสัมภาษณ์ที่บ้านก่อนที่จะพูดถึงสเปรย์เย็น
พูดถึง
ละครกลกิโมก่อน
กอนกิโมโนค่ะ
ค่ะ
ไหน กลกิโมโนเป็นละครฟอร์มยักษ์ทางช่องสามมีความพิเศษยังไงบ้าง
ค่ะ เขาลงทุนทางเรื่องแบบ location นะคะไปถ่ายที่ญี่ปุ่นเลยนะแล้วก็ชุดกิโมโนเองเนี่ยก็แบบ
จริง อืม
น้ำพึ่งโชคดีมากเลยได้ใส่แบบหลากหลายชุดมากและแต่ละชุดเนี่ยเป็นแบบว่า high-end ของเขาทั้งนั้น
อืม
แต่ว่าเราเป็นปีศาจเราต้องใส่กิโมโนเป็นเรื่องเป็นราวเหรอ
เลยอะ ใส่ทุกแบบเลยค่ะเปลี่ยนกิโมโนเยอะที่สุดเลยแล้วก็ใส่ยูกาตะด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อเหรอ
ถือถือว่าบทบาทนี้เป็นบทบาทที่หนักเลยไหม
แต่
คือปกติเราก็เล่นแต่เป็นตัวร้ายที่แบบว่าความแค้นอย่างน้อยก็แค่หนึ่งชีวิตคน
ฮะ อืม
จ้ะ
แต่นี่มันแค้นสี่ร้อยปี
สี่ร้อยปีนะ
หลายภพชาตินะ
ผู้กำกับเขาก็ให้เราจินตนาการไงว่าแบบเฮ้ยสี่ร้อยปีน้ำผึ้งมันแค้นมากมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ อืมอืมอืม
โอ้สี่ร้อยมันแค้นมากนะ
ใช่แล้ววิธีเล่นมันก็จะไม่ธรรมดาเลยวิธีพูดมันก็จะใหญ่ไปหมดเลย
เออ
โอ้ยพี่เพิ่ง
เพราะว่ามันแค้นมาอยู่สี่ร้อยปี
ไอคนที่โดนแค้น
เอาเป็นโตไปนะเอาเป็นโต
อะไร
บอกว่าจะหายแค้น
เออจะหายแค้นเอาเป็นโตไปจับร้อน
อ๋อคือแสดงว่าเราต้องเล่นใช้พลังมากในเรื่องนี้
โอ้โหใช้พลังเยอะเลยเพราะว่า
เออ จริง
มันเป็นแฟนตาซีด้วยไงคะแล้วถ้าแฟนตาซีแล้วเราเล่นใหญ่แล้วเล่นใหญ่แบบไม่ถึงเนี่ย
เออเออเออ อืม
หายนะ
แล้ว
จริง
เกิดขึ้นได้
เราจะต้องไปตบเมียวโจ้ราเมนมะเมียวโจ้ซันไมอ่ะ
อ๋อ
ไม่มี
นางเมียวโจ
นางเมียวโจ
เมียวโจ
นางเมียวโจน้องชมพู
เออ เอ่อ
นั่นเองก็สวยกว่า
อ๋อ
แล้วก็น่ารักกว่าอะไรอย่างงี้
เราก็ต้องแค้นเขาด้วย
แค้นสิโดยตรง
อืม
อ๋อ
เลยศัตรูหัวใจ
เออ โอ้โหต้องจัดการนะกับเมียโจนะเมียโจเหรอ
เมียวโจชื่อเมียวโจเอานี่พูดติดดู
ใช่
โอ้โห
ก็เลยรู้
เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อข้างล่าง
ค่ะ
ตอนนี้คนดูรออยู่
โอเค
รอให้น้ำผึ้งนี่ลงไปแจกเตียงตู้ผ้าใบขนตา
เดี๋ยวพี่พึ่งช่วยกันแจกของเนาะ
เออชอบรายการนี้มาก
เนาะ
มีสเปรย์มาเยอะป่ะจะได้ช่วยแจกด้วยอ่ะปะ
เลยอ่ะ ก็มีก็มีแต่ว่ามันจะไม่ได้กันง่ายๆแหละสิมันต้องตอบคำถาม
ต้องฉีดให้เราเย็นเลยนะ ฉีดให้เราเย็นเลยนะตอนนี้ร้อนมากเลยอ่ะ
มางั้นเดี๋ยวเราไปข้างล่าง
มาเดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน
คือช้อยที่สาม
ที่ไทยที่สามไทยที่หนึ่งค่ะ
ช้อยที่สองค่ะ
โอ๊ยนี่ชีวิตกูต้องทำทุกอย่างจริง
โอ้ยกว่าจะได้เงินไปจ่ายค่าภาษีโอ้ย
ซันไบรสใหม่จากชมและวุ้นรสเชดดาร์ชีสและกลิ่นปูซอส spicy
เปิดกิโมโนดูไหมพวกเรา ดู
ใครดูยกมือคุณลุงคุณลุงดูคุณกิโมโนคุณลุงต้องได้รับของขวัญ
อะไรดีอะ
ลุงเอาไปห่มเพราะลุงดูคนกิโมโน
ปรบมือให้คุณลุงหน่อย
ได้เลยค่ะ มาตรงนี้เลยค่ะ คุณลุงขาคนกิโมโนใครเป็นพระเอกนางเอกคะคุณลุงขา
ใช่ครับ
ไม่รู้แต่ผมความส่วนตัวชอบพี่เบิร์ดมาก
ชอบพี่เบิร์ดคุณลุงร้องเพลงพี่เบิร์ดได้ไหมคะ
เห็นไหม
อืม
คุณลุงร้องนี่เลย
ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนแถวพระประแดง
ร้อง ร้านร้านกับฟินได้ไหม
ร้านกับฟินริ้นกับฟัน แปลอะไรคะเอาริ้นกับฟันได้อ่ะหนึ่งสอง
ฟิน
ยิ่งกับควัน
เอาลุงเอาไปเลยค่ะจะได้ไปนั่งรอนะคะ
เอาผมให้คุณลุง
ลุงก็ไม่น้อยลุงก็ไม่น้อย เหมือนผัวมากเหมือนผัวมากเหมือนผัวมากมากเหมือนผัวมากมาก
ร้านกับฟิน
อย่างน้ำผึ้งนี่ต้องไปเรียนวัฒนธรรมอะไรของญี่ปุ่นเพิ่มเติมไหม
ต้องเรียนตั้งแต่การเดินเลยค่ะ
อืม
สังเกตว่าชุดกิโมโนที่น้ำพึ่งใส่แล้วเวลาน้ำพึ่งเดินเนี่ยน้ำพึ่งจะเดินเหมือนสอบเท้าเข้าหากันเนี่ย
เออใช่
อย่างเงี้ยไม่ใช่เพราะว่าชุดกิโมโนแคบนะคะ
จ้ะ
เออ
แต่เป็นเพราะว่าวิธีการเดินของคนญี่ปุ่น
อ่ะจริงเนาะ
ใช่เขาจะต้องแบบมาดผู้ด
อืมีอ๋อ
อ๋อ
แล้วการร่วมงานกับซุปเปอร์สตาร์ของประเทศเราเลยพี่เบิร์ดเป็นไงบ้าง
ดิฉัน โอ้โหพี่เบิร์ดน่ารักมากตอนแรกนึกก็คิดไงว่าเอ๊ะพี่เบิร์ดจะยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
เอ่อพอมาเล่นจริงๆแล้วเนี่ยทุกครั้งเลยเวลาที่เราจะเล่นพี่เบิร์ดแบบน้องหันมายิงฟันสิ เอ
อ่า
เอกกี้เห็นเอยิงฟันจีโอเคเราเริ่มได้
อ่า ก็
ทำไม
เขา
คือเช็ค
อ่ะ
เขาจะเช็คลิปสติกของเพื่อนจ้า
อ๋อว่าติดฟันหรือเปล่า
ใช่เป็นคนที่มีน้ำใจมากแล้วก็แบบ
เออ
เล่นกันเป็นทีมอ่ะ
อ่ะ
แต่จริงๆแล้วพี่พึ่งเนี่ย
ใช่พี่พึ่งพี่น้ำพึ่ง
ชีวิตจริง พี่น้ำพึ่งเนี่ย
จะมาพี่เพื่ออะไรยะเราก็อายุเท่ากัน
จริงๆจริงๆแกอ่ะมันก็ไม่ได้แล้วก็เรียกพี่พึ่งมาตั้งแต่พี่พึ่งเข้าวงการก่อนก็เลยเรียกเอาอะในฐานะที่เข้าวงการก่อนเลยขออนุญาตเรียกพี่น้ำพึ่ง
เออ
อาจารย์จ้า
จริงๆแล้วอยากจะเข้าวงการด้วยการเป็นพิธีกรหรือว่าผู้ประกาศข่าวไม่ได้
ใช
อืม
ตั้งใจจะมาเป็นนักแสดง
่ อยากเป็นนักข่าว
โอ้อันนั้น
ไหนลองซิลองซิลองซิ
อ๋อ
เออ
เออ
ของน้ำพึ่งก็จะเป็นสไตล์เรียบร้อยค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่รายการตู้คู่ตังนะคะมีพิธีกรแสนสวยสองท่านนะคะคุณเอกกี้นะคะแล้วก็คุณอ้น
ฮะ
แสนสวยสองท่าน
นะคะ
แสนสวยแสนเก๋ได้ไหมฮะ
แต่
เอาเอาสวยเก๋เลิศรวยทุกอย่างค่ะ
คำถามอยู่ตรงนี้ค่ะ
ถามแล้ว
ถามแล้วค่ะเรามีหม้อ
อ่าหม้อข้าว
หม้อหุงข้าวบางท่านเอาข้าวสุกใส่เข้าไปแล้วกลายเป็นข้าวดิบ
บางท่านเอาข้าวดิบใส่แล้วเป็นถั่วงอก
ฉะนั้นหม้อหุงข้าวนี้ไม่เหมือนใครแน่นอนคำถามอยู่ตรงนี้ค่ะ
แต่ ถามว่าถ้าเดินที่ถูกต้องเวลาใส่กิโมโนควรจะเดินอย่างไรมีตัวอย่างค่ะช้อยจากพี่เอก
ใช่ค่ะ ท่าแรกนะคะ
อย่างนั้น ท่าที่สอง
นี่คือท่าที่หนึ่งนะคะ
ค่ะท่าที่สองค่ะ
ค่ะ
ที่จะต้องใส่กิโมโนแล้วเดินคุณถ่ายอะไรคะอ๋อคุณต้องถ่ายคุณอยู่ในรายการของเรา
คุณน้ำพึ่งคะ ท่าที่สามของคุณค่ะ
คือช้อยที่สาม
นี่ท่าที่สามท่าที่หนึ่งค่ะ
ช้อยที่สองค่ะ
โอ๊ยนี่ชีวิตกูต้องทำทุกอย่างจริง
โอ๊ยกว่าจะได้เงินไปจ่ายค่าภาษีโอ๊ย
ใครจะตอบยกมือ
ง่ายมาก
คุณยายคุณยายตอบว่าคุณยายต้องเดินนะคะ
คุณยายต้องเดินถึงสามท่าค่ะ แล้วคุณยายต้องคุณยายเชิญค่ะ
ยายอย่าวีดนะคะยายอย่าเยอะค่ะ
ยายอย่าพีชนะคะ
ยายอย่าเยอะค่ะ
ต้องมีใครเอาอะไรมาตีขายายนิดนึงค่ะ
นี่
ยาย
ยาย
เฮ้ย
ยาย
เดินขาลากโดน
เฮ้ยคุณยายเริ่มเดินแล้วป่ะคุณยายคะ
คุณ
คุณ
คุณยาย
ยาย
ยายเป็นคุณยายคันอะไรคะ
มีถ่ายมือด้วยอ่ะ
โอ้โห
อ่าอ่า
เก่งกันเลยคะ
ยายเดินออกไปที่จอดรถเลยค่ะ
ไม่ยายยายถามว่าเก่งกันเลยคะ
คุณยายน่ารักจังเลยคุณยายชื่ออะไรคะ
อ๋อทิพวรรณค่ะ
คุณยายทิพวรรณคุณยายรบกวนทำช้อยที่หนึ่งกับช้อยที่สองให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
คุณปั้น ไม่ได้คุณยายเป็นผู้หญิงพรหมจรรย์
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้เนอะผู้หญิงจะมาทำอย่างนี้ได้ไง คุณยายตอบช้อยที่
โอเค
ที่สามค่ะ
ช้อยที่สาม
ถูกต้องค่ะพี่พึ่งมอบค่ะ
ถูกต้องค่ะ ได้หม้อข้าวไปเลย
มีหลายคนบอกว่าคุณเนี่ยนะเป็นดาราจอมขโมยซีนเวลาเล่นแต่ละเรื่องทีไรคุณได้ทุกครั้ง
โอ้ ย
เออมากกว่าพระนาง
เออยังไง
มันเป็นแบบว่าช่วงหลังเนี่ยจะเล่นอะไรที่มันร้ายๆใช่ไหมคะแล้วเวลาที่เล่นร้ายเนี่ยมันก็จะแบบ
แกนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจขโมยซีนอ่ะก็ไม่รู้สินะว่าทำไมถึงโดดเด่นนะ
เออ จะเล่นดีบ้างไหมคะ
เออมีดีดีดีบ้าง
เล่นแต่ร้ายตลอด
มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
เรื่องเรื่องอะไรคะ
มีในยิ้มไม่ยอมหวานเป็นแบบว่า character เป็นเอ่อสาวแบบ ขี้แง
โอ้โดนคนทำร้าย
อ๋อ
ใช่เป็นสาวโลกสวยแต่ว่าเวลาโดนอะไรนิดนึงก็จะแบบสะเทือนใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
โอ้แต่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 อินอิน
เออเนาะ เป็นดาราต้องเล่นทุกบทบาทน้ำผึ้งเข้าวงการมาทั้งหมดกี่ปีแล้วจำได้ไหม
กี่ปีเหรอ
นะ
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเกือบยี่สิบปีแล้วนะ
ประมาณยี่สิบเนาะ
ยี่สิบยี่สิบ
มนรักลูกทุ่งก็ generation ที่เท่าไหร่นะโอ้นางก็ดัง
โอ้โห
อีฉันเข้า
มาก
มาก
วงการมาตอนที่ฉันเด็กมากก็สิบเก้าปี
คำถามอยู่ตรงนี้
แจกแจกเครื่องทำน้ำร้อน
น้ำผึ้งณัฐริกา
ค่ะ
ทำปีนาน
ค่ะ
เข้าวงการมาแล้วกี่ปี
ข้อหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านปี
ขอบคุณมากดิฉันไม่ใช่ผี
ข้อสอง
สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าล้านวินาที
ถามอย่างนี้
วินาที
วินาที
รวมแล้วมันกี่ปี
ไม่รู้ค่ะไปคำนวณเองค่ะ ข้อสามน้ำผึ้งค่ะ
ตอบค่ะ
สิบเก้าถึงยี่สิบปี
ใครจะตอบเอาแบงค์ยี่สิบออกมาค่ะ
ชื่ออะไรครับ ภูมิ น้องภูมิครับชื่อลูกภูมิภูมิครับ ภูมิครับ กี่ขวบลูก
กี่ขวบลูก อายุอะครับ
ภูมิ how old are you ภูมิ
เรียนที่ไหนลูกตอบได้ไหมลูก
ใครให้ภูมิออกมาไหนพูดซิใครบังคับภูมิเดี๋ยวจะไปเอาน้ำร้อนไปราดคนนั้น
สิบเก้าปี ใครใคร ใครลูกใคร
เอาใครลูกอะเนี่ยคุณแม่คุณแม่เสื้อ
ลูกใครคะ
ลูกใครให้
สีน้ำเงิน
ใครคุณแม่คะ
แม่ตอบเลย
แม่ลูกน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้
เอางี้ดีกว่าลูกไม่ตอบให้คุณแม่ตอบว่ากี่ปีคะ
ให้แม่ เออ
สิบเก้าถึงยี่สิบปีค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องเฮ้ยให้ให้อีกให้อีกให้ให้ให้ไปตั้งตัว
เออ
กลับมาในช่วงหน้ากับโตโกตังโตนี้มีแต่ให้
รปภ
ไปอ้นลงกระทะ
โอ๊ย ในขณะที่คุณน้ำผึ้งร้องเพลงญี่ปุ่นคุณเอกกี้ก็ถ่ายหนังอาญี่ปุ่น
เป็น
ดิฉันเกือบเล่นไม่จบอ่ะ
คือนะโม โอโบทอกดีกว่า
สนับสนุนโดย คิทแคท
กลับมาในช่วงนี้นะฮะเรามีขนมคิดแคทนะครับคิดจะพักคิดถึงคิดแคทมาแจกกับผู้ชมที่ชมรายการของเราตรงนี้ด้วยนะฮะ
เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อนะคะกับคุณน้ำผึ้งนะคะ
กิจกรรมยามว่างของเขานะ
ค่ะ
เออ
ทำอะไร
ทำอะไรกินปลาทู
ทุกคนต้องกินปลาทู
โอ้ย
อ่ากินปลาทูชอบ
นี่จะเอาจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เอาจริงจะเอาไปฝากแมวที่บ้านอ่ะ
เออ
เขารักแมวเลี้ยงแมว
ก็คือยามว่างคือเลี้ยงแมวด้วย
ใช่ เลี้ยงสัตว์เยอะใช่ค่ะ
มีอะไรอีกมีอะไรอีกทำอะไรอีก
มี แมวมีกระต่ายที่เป็นกระต่ายบริจาคอะค่ะกระต่ายที่เอามาจากห้องทดลองอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะหาบ้าน
จ้ะ
ฮะ
ให้เออล่าสุดมีไก่
ค่ะ
โอ้
จ้า
โอ้
คือไปเอาไก่มาจากบ้านที่เชียงใหม่
ไก่ฟ้าพญาลอ
อย่างนั้น
ไก่กุ๊กกุ๊กธรรมดาเนี่ยแหละ
อืม เออก็คือเลี้ยงปกติเลยในบ้าน
ไก่อะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราอะอยากทดลองดูว่าถ้าเราเลี้ยงไก่แล้วให้มันไข่เองเนี่ย
อ่า
เราจะอยู่ได้ไหม
อืม
เออมันเป็นการทดลองวิถีชีวิตแบบธรรมชาติแต่เข้ามาในเมืองไง
อุ้ยพูดแล้วชอบเลยอ่ะ
แล้วเชื่อไหมคะน้ำเลี้ยงประมาณเกือบยี่สิบตัวได้กินไข่วันละสิบฟอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไข่เหมือนที่เราซื้อตามตลาดนั้นเลยอะนะ
อ่า ใบเล็กกว่าหน่อยนึง
เอาไปเล็กกันหน่อยนึง
แต่ว่าข้างในเนี่ยมันเข้มข้นไงด้วยสารอาหารวิตามินเพราะว่าเราเอาข้าวแบบข้าวบาเล่ให้ไก่
อืม
เลี้ยงไก่เลี้ยงกระต่ายเลี้ยงแมวหมา
นี่ไง
ใช่หมาด้วยค่ะ
ด้วยปะคะมีหมา มันอยู่ด้วยกันได้หมดเลยเหรอคะทั้งหมดนี้
เอ่อ มันอยู่คนละชั้นกันน่ะ
อ๋อแยกกัน
เอออย่างหมาก็จะวิ่งอยู่ชั้นล่างใช่ไหมคะชั้นบนขึ้นมาก็จะเป็นกระต่ายแต่กระต่ายกับแมวเนี่ยพื้นที่จะทับซ้อนนิดนึง
เออเออ อืม แล้วแมวอยู่รวมกับกระต่ายได้ใช่ป่ะ
ได้
ไม่ได้
อ้าว
นางตีกัน
กระต่ายไล่แมวกระต่ายกัดแมวเป็นรูโหว่
เออ
จริงว่า
เลย
นึกว่าแมวสู้ได้
ใช่แปลกมากเลยเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่ากระต่ายเนี่ยมันห่วงที่มันมาก
เออ
มันไม่ใช่แบบว่ากระต่ายกระต่ายกระต่ายปัญญาอ่อนเหมือนที่เราคิดไงว่าแบบกระต่ายมันจะคิดอะไรไม่เป็นแต่กระต่ายเนี่ยเวลาเลี้ยงดีๆแล้วมันดุนะมันแบบ
อืม อืมมีอย่างหนึ่งที่ต้องพูดไม่ได้เลยนี่อูคูเลเล่อูคูเลเล่ปลาทู
อูคูเลเล่ปลาทูบ้า
อูคูเลเล่ปลา
คือ
ไปแล้ว
ทู
เราเข้าไปดูไอจีเขาก่อนที่เราจะมาสัมภาษณ์
ไม่ใช่
ครับ
เล่นอูคูเลเล่คุณคูเลลี่เนี่ยอย่างบ้าคลั่งเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวร้องเพลง sing-a-song
มันคือมันคืออะไรทำไมอยู่ดีๆถึงรักอูคูเลเล่ขนาดนี้
มันมีที่มามันมีที่มาโดยเฉพาะตัวนี้มันยังไง
ใช
เออ
คะ
่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะสิ่งนี้ถ้าเรียกเป็นภาษาอเมริกันนะคะ
ครับ
ต้องเรียกว่ายูคูเลเล่
หายูคาลิปตัส
ยูคูเลเล่อะไรอะ
ยูคูเลเล่บางคนก็เรียกว่ายูคูเลเล่บางคนก็เรียกว่าอูบางคนก็เรียกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอมาถึงโลกบ้านเราเป็นอูคูเลเล่
อูคูเลเล่
อ่า
อุ้ยสวยงามอ่ะวันนี้เล่นให้ดูหน่อยสิ
ค่ะ เล่นให้
เออ
มาถือให้
ดูหน่อยได้เลยแต่ว่า
เดี๋ยวก่อนสิก่อนจะเล่นถามก่อนความสัมพันธ์ของคนในรูปที่หน้าใกล้กันนี่คือเป็นยังไงบ้างตอนนี้
เป็นยังไงบ้าง
ความสัมพันธ์ดีมากเลยเรากำลังเข้ากันได้ดี
เนาะ
มี plan ยังมี
ค่ะ
plan ยัง
แม้ก็เพิ่งคบกันมาแค่หกเดือนจะอะไร
หกปีมา
โอ้ยจะจะสิบหกปีสิบห้าสิบหก
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
แล้ว
แต่งได้แล้ว
นานมากเนอะเหมือน
แต่งไหม
คบกันชั่วชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยนานมาก
นานมาก
น้ำผึ้งเธอดีมากและเขาผู้ชายคนนี้ก็ดีด้วย
ดีด้วยเรา
จริง นี่ไงความดีของเขา
นี่คือ
โอ๊ย
อ่าประคองคุณแม่เข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่อ๋อใช่วันนั้นเพิ่งแท็กเหตุผลไป
นี่เขาดูแลคุณแม่ด้วย นี่คือเหตุผลที่เลือกผู้ชายคนนี้เป็นแม่บ้าน
เป็น
เป็นแฟน
เป็นแฟน
โอเคเราจะประมือให้กับเพลงกลกิโมโนเยส
จากน้ำผึ้งณัฐริกาหรือปีศาจนะ
いくど
อีคือโด
諦めじるくなな
คือโด
それでも過ぎほごる雨の中どなり離れつまる勇気ない思い心ですもあなただけすと。
โอ๊ย ในขณะที่คุณน้ำผึ้งร้องเพลงญี่ปุ่นคุณเอกกี้ก็ถ่ายหนังฮาญี่ปุ่น
เป็นอีคือนะโม
เกือบเล่นไม่จบ
โอโบทอกกันดีกว่า
ถามคำถาม
เรามีคำถามพร้อมกับ gift set จาก KitKat แจกให้นะครับน้ำผึ้งณัฐริกาเล่นละครเรื่องล่าสุดเรื่องอะไรอะ
ค่ะ
ข้อหนึ่งกลเสื้อคลุมอาบน้ำ ฟังดีๆนะคะเดี๋ยวสับสนนะคะ
ค่ะข้อสองกลกามกิโมโน
ไม่
ข้อสามกลกิโมเยสหรือข้อสี่
กอนกิโมโน
อ่าใครอยากตอบเชิญทางด้านหน้าเลยค่ะ
อ่า
ชื่ออะไรคะ
บิวค่ะ
บิวบิวไม่ต้องเอาผมมาเปิดบิวผมปิดนะเออบิวเออดีมาก
เออ
เบลตอบว่า
โซนกิโมโนค่ะ
กลกิโมโน
ถ
เป็นคำตอบทีู่
ก
ถูก
ถู
เย
ต้อง
ก้
เราจะแจกนี่เลย
อ่า
คิดแคทเซ็ตใหญ่
คิดจะพับคิดถึงคิดแคทนะครับ ตอนนี้เราพูดถึงธุรกิจนิดนึงก่อนที่
ค่ะ
เออ
จะไปเล่นเกมแจก
ค่ะ
สามพัน นะฮะธุรกิจตอนนี้มีอะไรครับ
ตอนนี้นะคะก็ทำสวนค่ะทำสวนอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็เอาน้ำมันมารุมจากสวนเนี่ยมาประยุกต์เป็นเขาเรียกว่ายาหม่องฝรั่ง
นี่ไงนี่ไง
เออเออเออ
เออสเปรย์เย็นมันจะทำให้ลดอุณหภูมิร่างกายแล้วก็มันหอมผ่อนคลาย
ชื่ออะไรครับสปริน
ชื่อ Garden of Peace ค่ะกลิ่น Apple Signature
นี่เราซื้อที่ไหนครับ
เออ
ซื้อที่ไหนใช่ไหมคะซื้อได้ที่
ขายที่ไหนยังไง
natrika dot com นะคะ n a t r i k a dot com ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็รายได้ที่ขายเจ้าสเปรย์เย็นเนี่ยนะคะเราก็จะไปช่วยสัตว์ที่เป็นสัตว์บริจาคสัตว์ถูกทิ้งค่ะ
เออ
ชอบมากเลยนะครับเพราะว่านี่ลดความเครียดผ่อนคลาย
อืม
จริง
กล้ามเนื้อลดกลิ่นอับฆ่าเชื้อโรคก็เข้าไปที่
โอ้โห
ณัฐริกา ดอท คอม
ใช่ค่ะ
เหมาะกับเมืองไทยนะเนี่ยสเปรย์เย็นอ้นว่าน้อง
เหมาะมากเหมาะมากค่ะ
อ่ะ
พี่พึ่ง
ตอนนี้ให้น้ำผึ้ง
ค่ะ
เลือกสองท่านออกมาร่วมสนุกกันนะครับ อ่ะเชิญครับ
อ่าได้แล้วหนุ่มหล่อนะคะ
เกม โยนห่วงกลกิโมโน
สามสิบวินาทีห่วงของใครนะฮะโยนได้เข้าเป้ามากที่สุดจะเป็นผู้ที่มีโอกาสได้ไปเปิดป้ายนะครับ สามพัน บาทนะฮะชื่ออะไรครับ
คุณผิง
คุณผิงกับผู้ชายคนนั้น
นัดครับ
นะ
ผิงกับนัทนะครับ
นัดกับใครไว้นัดกับใครไว้
เขาชื่อนัทเขาชื่อนัทเขาไม่
อ๋อ เออน่ารักเชียว
คุณผิงเริ่มก่อนนะอ่ะพร้อมแล้ว
อาพร้อม
หนึ่งสองสามเริ่ม ว้าย
โอ้ยเกือบโดนยูกิเกือบโดนสอง
เก็บห่วงเก็บห่วงไว้เลยทีมงานเก็บห่วงเก็บห่วงให้พี่เขาไม่ลงไม่ลงคุณผิงเร็วคุณผิง
สาม เกือบโดนนะคะ
คุณผิงเข้าใจกติกาไหมคะว่ามันต้องลงนะคะ
โอ้ย คุณผิง คุณผิงต้องเก็บเองนะครับ
โอ้ย หนึ่งอันแล้ว
คุณผิงต้องวิ่งไปเก็บเองนะคะ ห้า สี่
คุณผิง
สามสองหนึ่งหมดเวลา
เอาหมด คุณผิง
หนึ่ง
ห่วงเดียวหนึ่งคะแน
เย
น้ นัด ห้าสี่สามสองเริ่ม โอ้ยนัด
อ่า ไม่
โอ้ยนัด
โอ้ยเพลงเพิ่งมา
นัดโยนดีๆผัวฉันเจ็บหัว
ยี่สิบวินาทีผ่านไป
นัด
เก้าแปดเจ็ด
เจ็ด
หก
โอ้ยนัด
ห้า
ฉันบอกเลยเธอแพ้บาย
สี่ สามสองหนึ่งหมดเวลา นัด
ฉันบอกเลยเธอแพ้บายป่ะแล้วเธอก็เล่นเธอดันทุลังเล่นแล้วเธอก็หน้าแหกเธอแพ้ฉันบอกแล้วถ้าเธอแพ้บายไปเลยมันจะไม่มีภาพตรงนี้แล้วเธอก็ยังเล่นนะเธอเธอก็
น่าเก่งมาก
ใช่
แพ้
และเป็นผู้ชายที่แพ้ผู้หญิงด้วยอ่ะ
ใช่น่าเกลียดที่สุดเลยคนอะไรไม่รู้เลย
ลาออกจากนี่เลยลาออกจากที่ทำงานเลย
ใช่เธอไม่ควรจะอยู่ตรงนี้แล้วนะเอานัทอยู่ไหนเธอไม่ควรจะอยู่ตรงนี้แล้วนะนัทมันน่าอับอายมากแม้กระทั่งห่วงเดียวเธอก็ไม่ลงเธอเข้าใจกติกาไหมถ้าเธอยังได้อย่างนี้เธอไปว่ายน้ำดีกว่า
โอเค ในเมื่อเธอหน้าอับอายอย่างนี้เธอเอาอุคูเลเล่ไปเลย
ใช่
อ่ะของที่อ่ะไม่ใช่ของรายการเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้นะของรักของหวงมีคนซื้อให้
ขอโทษดูของรายการค่ะ เดี๋ยวตู้เสื้อผ้าพลาสติกไป ไปแล้วเธอไม่ต้องใส่เสื้อนะใส่ตัวเธอนี่แหละเข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้านี้
ใช่ แล้วเธอก็ปิดไปเลยแล้วเธอก็ขังตัวเองอยู่ในนั้นแหละเพราะเธอแพ้นะนี่เธอบัวสีเธอรับไปนะแต่เธอไม่ต้องโทรสั่งเพราะว่ามันก็เป็นกำไรของฉันในช่วงฉันกินส่วนต่างเอาเธอรับนะเธอก็จะถ้าเธอไม่สั่งฉันจะได้ตรงนี้เออ
คุณพิงครับมีสองตู้ให้เลือกนะครับตู้สีม่วงกับตู้สีเขียวครับผม
ค่ะ หนึ่งในนี้จะมีตู้หนึ่งสามพันตู้หนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะให้คุณผิงเลือกเลยอยากได้สีอะไรคะ สีม่วงยืนอายืนข้างหลัง
สีม่วงคุณน้ำผึ้งอยู่สีม่วงน้ำผึ้งอยู่สีเขียวคุณผิงอยู่สีม่วงนับหนึ่งสองสาม
เป็นผู้หญิง สองสาม
หนึ่งพันห้าร้อย
ให้คุณพึ่งมอบให้กับคุณผิงนะคะแล้วก็เครื่องปั่นน้ำผลไม้ด้วย
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะฮะน้ำผึ้งครับขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสนุกมากเลยพิธีกรคู่
ค่ะขอบคุณนะคะ
ต้องมาอีกนะอืม
นี้ คุณจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตนะมันเป็น combination ที่ดีมาก
ชีวิตคนแก่เหรอ
ไม่ไหวอ่ะตอนแก่ๆใครจะไปยกอ่ะเหม็นแผลกดทับ
ทีผัวทำให้ได้
ทีกับพี่ทำไม่ได้
อ่ะขอบคุณศูนย์การค้าเพอร์นิรีมอลล์ด้วยนะครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะกับรายการตู้คู่ตังตู้นี้มีแต่ให
โต โคตังโตนี้มีแต่ให้สวัสดีครับบ๊ายบายสี่ร้อยปีนะ
้สวัสดีค่ะ หลายภพชาตินะ
มันนานมากอ่ะ
โอ๊ยขนลุกว่าทำไมแค้นขนาดนั้นน่ะ
เออ โอ้ยขนลุกจริงด้วยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่แต่อยากรู้ว่า
ขนตั้งนะ
มันมันเล่าเรื่องทันเหรอเพราะมันเป็นสี่ร้อยพันนานมากอะ
เออ
มันคือแบบว่าย้อนกลับไปไงว่าแบบพี่เบิร์ดจับเราไปขังเพราะว่านางปีศาจหิมะเนี่ยแบบแผงฤทธิ์เยอะเลยอะไร
แผ่แวดแผ่แวด
สามีเล่นรับเชิญต้องรู้ว่าจะได้จดว่าเออ
สามีเล่นด้วย
มีกี่ตอนมีกี่ตอนจะ
สามีนี่ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ จะได้ใช้เงินถูก
ต้องถามว่าสามีแกไม่เล่นเรื่องไหนบ้าง
เรื่องหลวงตามาแล้ว
นะทุกคน